สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะมื้อนี้มีฟืมเฉพาะแผ่นขนาด สิบสองลบเด้อค่ะ มาให้ทุกท่านได้ชมค่ะ นี่เฉพาะแผ่นค่ะ สิบสองลบสี่สิบเจ็ด ซี เอ็ม ค่ะ งามๆค่ะ มีหลายแผ่นค่ะ สิบลบ สี่สิบสอง แปดลบสามสิบสาม สิบสองลบสี่สิบเจ็ดเส้น สิบลบสี่สิบสองเส้นค่ะ สำหรับเฉพาะแผ่นมีสินค้าพร้อมส่งเด้อค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจเฉพาะแผ่นบ่ว่าเป็นฟืมทอผ้าด้าย ทอผ้าไหม ผ้าไหมก็จะมี สี่สิบลบ สี่สิบสอง สี่สิบห้า ห้าสิบลบยาวร้อยสองเซนเด้อค่ะ เฉพาะแผ่นก็มีสินค้าพร้อมส่งค่ะ แต่มื้อนี้นำเอาเฉพาะ ขนาด สิบลบสี่สิบสองเซนมาให้ทุกท่านได้ชมเด้อค่ะ สนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายคุ้มทองมาได้เด้อค่ะ หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้คลิปนี้ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า